สวัสดีครับวันนี้นะครับมีรถบ้านเข้ามาอีกหนึ่งคันครับจาก Hana Auto Car นะครับ คันนี้เป็นรถรถยอดนิยมนะครับผม Honda City นะครับผม คันนี้นะครับดีเลยครับผมได้เป็นสีขาวสวยเลยนะครับผมมาดูสีรอบๆคันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม บอกได้เลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าเห็นตัวจริงนะครับสวยนะครับผม ด้านท้ายนะครับ สวยดูดีเลยครับผมคันนี้นะฮะ Honda City นะครับ สีโดยรวมนี่คือโอ้โหสวยเลยนะครับผมได้เป็นสีขาวอย่างที่บอกนะครับ มีแม็กมาให้แล้วนะครับนี่ผมใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับสวยๆเท่ๆหล่อๆเลยนะครับผม เรามาดูภายในของ Honda City นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม คันนี้นะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับด้านคนขับนะครับผม ดูดีอยู่นะครับ ด้านหลังครับผมเป็นยังไงบ้าง ด้านหลังเช่นกันนะครับไม่มีขาดนะครับผม เรามาดูคอนโซลหน้ารถของ Honda City นะครับเป็นยังไงบ้างครับผม คอนโซลยังสวยอยู่นะครับคันนี้นะครับเป็น Airbag คู่หน้านะครับผม อันนี้ผมเปิดแอร์ไว้นะครับผมเย็นๆหนาวๆเลยนะครับอันนี้เป็นอ่า เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับผม ผมปรับแบบแมนนวลนะครับคันนี้อย่างที่บอกเป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยยังสวยดูดีอยู่นะครับสวยเลยนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับวิ่งไปอยู่ที่ประมาณหนึ่งเจ็ดสองครับผมถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับสำหรับ Honda City นะครับผม มาดูส่วนของด้านท้ายของ Honda City นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ผมเริ่มบอกไปนะครับคันนี้นะครับผมมีชุดแต่งรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับผมปลอดภัยแน่นอนครับ ส่วนด้านหลังนะครับเก็บของได้เยอะอยู่นะครับผมกว้างนะครับ ส่วนของล้ออะไหล่นะครับผมเดี๋ยวดูสักครู่นะครับ ล้ออะไหล่มีครบนะครับ เรามาดูส่วนของเครื่องยนต์ของ Honda City นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เครื่องดูดีนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับผม เครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับผมใช้งานได้ระยะยาวๆสบายเอ้ยสบายๆเลยนะครับ โอ้ไม่มีปัญหาอะไรครับ สำหรับคันนี้นะครับ Honda City นะครับผมโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับ ออกรถ ศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวน์ครับผม ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ปรึกษาก่อนได้นะครับผม หากรถคันนี้นะครับ ฝากอย่างหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไอ้กด Subscribe ด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับ